สวัสดีค่ะ สวัสดี 21,600 คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้ววันนี้เราจะให้แคปรัฐบาลไทย ใบนี้ เอา ที่มันเป็นอันนี้อะเดี๋ยวเราจะให้แคปรัฐบาลไทยใบนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าขาเราจะให้แคปรัฐบาลไทยใบนี้ ก่อนอื่นเลยหนึ่งจะบอกว่า อาจจะเร็วกว่ากำหนดนะคะ ที่หนึ่งจะจุดธูปปู่นะคะ อาจจะเร็วกว่ากำหนดที่จะจุดธูปปู่ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งจะบอกว่างวดนี้ใครอยู่ในกลุ่มแล้ว เลขจะลงให้ในกลุ่มก่อน จึงจะทำการแจกที่หน้าไลฟ์สด ใครที่ไปดูเพจปลอมไลฟ์ดูคนนู้นคนนี้เอามาลงเอามาโพสต์นั่นนู่นนี่ ย้ำให้ฟังเลยแม่ หนูยังไม่ได้ทำการจุดธูปค่ะ ธูปยังอยู่ในกระเป๋า ยังไม่ได้ทำการจุดเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ สักพักหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็จะทำการจุดแล้วนะคะ จุดเสร็จแล้วจะเอาลงให้ในกลุ่ม แล้วหนึ่งจะอัดคลิปตอนจุดเอาไว้ จากนั้นก็จะนำคลิปนั้นมาแจกให้ที่หน้าไลฟ์สด แต่จะเอาลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อน รัฐบาลไทยงวดนี้ หนึ่งจะให้ลูกค้าแคปใบนี้นะคะ ฟังเลยค่ะ มั่นใจ มากๆว่าพรุ่งนี้มีเฮแน่นอน มั่นใจ แล้วก็คิดว่าจะสร้างอะไรดี พรุ่งนี้เลขเข้าหนึ่งขอจากแม่ๆอย่างหนึ่ง หนึ่ง ขอ ให้ทุกคน ใครที่ถูกหวย ถูกมากทำมาก ถูกน้อยทำน้อย ทำตู้ปันสุขไว้ที่หน้าบ้านตัวเอง แล้วติดชื่อที่ตู้ว่า บุญนี้บารมีปู่ ติดเอาไว้ที่หน้าบ้านตัวเองแล้วก็ถ่ายมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ ส่วนตัวหนูหนูจะแก้บนโดยการนำเงิน 500,000 บาท ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ ให้กับโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนาม ที่ต้องแบบทำการช่วยเหลือคนที่ป่วย โควิดหรือป่วยต่างๆและจะนำเงินอีก1 ล้านบาท มาซื้อของโดยรอบนี้เงิน1 ล้านบาทนั้นหนูจะซื้อของทีเดียวเลยค่ะให้ครบ1 ล้านบาทครบ1 ล้านบาทปั๊บหนูจะตั้งเต็นท์เลยค่ะ เป็นโรงทาน แจกให้กับทุกคน โรงทานกับข้าวกับปลาอาหารน้ำเครื่องดื่มขนมหรือถุงยังชีพ ให้กับคนที่เดือดร้อน และก็จะส่งให้กับคนที่อยู่บนโลกออนไลน์อีก 500,000 บาทแจกที่นี่ 500,000 ส่งโลกออนไลน์ 500,000 แล้วก็อีก 500,000 ซื้อเครื่องช่วยหายใจบริจาคให้กับโรงพยาบาล เดี๋ยวเรามาแคปใบนี้กันนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนหนึ่งฝันหนึ่งไม่ได้ฝันทุกงวดแล้วก็ไม่ได้ฝันบ่อย แต่หนึ่งฝันว่าหนึ่งจุดธูปปู่แล้วมันได้เลขหนึ่งมา เดี๋ยวจะแอบบอก ธูปเขาทำมาดีมากเลยอะส่องไม่เห็นเลยว่าเลขอะไรไม่เหมือนที่เราไปจุดวันนั้นอะ ยังไม่จุดก็เห็นแล้ว
เอาไปฉาย
แต่นี่คือแบบไม่เห็น
แต่เห็นชอบแปลง
ฮะ
ไอตัวที่เห็นกับจุดออกมาก็ไม่ใช่ตัวที่เห็น
ไม่อันนั้นอะ หน้าหลุม
เห็นหรือยัง
อะ
ดูรอบยัง
สวัสดี 31,500 คนดูตอนนี้หนึ่งไลฟ์สดลูกค้าเสื้อมันจะเป็นคอกลมนะคะไม่ใช่คอวีนะเสื้อจะเป็นคอกลมไม่ใช่คอวีเอฟเอาเสื้อตัวอย่างเสื้อปู่มาให้บอสตัวหนึ่ง
มีใครอยู่ก็
ใครอยากได้เสื้อลูกหลานปู่นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ สวัสดี 32,200 คนดูลูกค้าฟังให้ดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยหนึ่งจะทำการจุดธูปหนึ่งจะพูดรอบสุดท้ายเลยนะสักพักหนึ่งหนึ่งจะทำการจุดธูปขอพรกับปู่นะคะธูปนี้ผ่านการทำพิธีบวงสรวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งจะเอาธูปวันนี้จุดขอพรกับปู่และจะลงให้กับสมาชิกในกลุ่ม VA จะไลฟ์สดแจกเป็นตอนเวลา2 ทุ่มจะไลฟ์สดแจกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ในกลุ่มแล้วรอเลขในกลุ่มไม่ต้องไปดูข้างนอกไม่ต้องไปดูใครโพสต์ใครไลฟ์ใครเอามาลงตรงนั้นตรงนี้เอามาออกมาไม่ต้องค่ะอยู่ในกลุ่มจริงแล้วไม่ต้องไปสนใจกลุ่มปลอม นะคะ อยู่ในกลุ่มจริงแล้วไม่ต้องไปสนใจกลุ่มปลอมใดๆทั้งสิ้นนะคะแม่โอเคนะอ่ะสวัสดี 34,000 คนดู มารัฐบาลไทยดีกว่าเรา น้อยและเรารอก่อนมันนาน เดี๋ยวค่อยว่ากันเอารัฐบาลไทยก่อน ลูกค้า <coughs> หนึ่งกำลังปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะ เพื่อให้คุณได้เห็น อย่างทั่วถึง ต้องเอาสักมุมหนึ่ง ตึ๊ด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  อ่ะ ทุกคนค่ะใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด งวดนี้หนึ่งค่อนข้างมีความมั่นใจใบนี้ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2564 หนึ่งขอฟันวิ่งรูดที่4หนึ่งมั่นใจว่างวดนี้มี4มาแน่นอน หนึ่งไม่รู้หรอกจะมาล่างหรือบนแต่ส่วนตัวแล้วหนึ่งชอบบน4นะคะหนึ่งชอบบนชอบมาก นะคะตัวเน้นที่หนึ่งให้เน้นก็คืองวดนี้นะคะเอาไล่เลยนะฟันวิ่งรูด4และ3เน้นที่4วิ่ง4รูด4ตัวเดียวพอ ถ้าจะถามว่าเน้นบนหรือล่างชอบบนค่ะ ตัวเน้นหนึ่งมีให้3หางคือตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้3ตัวนี้ อันนี้เป็นเลขที่หนึ่งทำได้หนึ่งขอพรจากปีเสียทำได้ และตัวนี้นะคะถามว่าหลายคนนะว่าคือเลขอะไรหนึ่งไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่และไปเสี่ยง CMC ได้เลขตัวนี้มา ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตรงกับที่หนึ่งให้ แปลงกันแค่นี้เอง นะคะตัดเล่นเอา ตัดเล่นเอา เพราะฉะนั้น ถามความมั่นใจว่ามั่นใจไหมงวดนี้มั่นใจค่ะ ถามว่าชอบไหมงวดนี้ชอบค่ะ ชอบตัวนี้ค่ะ แล้วเรามาลุ้นกันว่า ฝันใครอยากได้เลขฝันหนึ่ง ใครอยากได้เลขฝันหนึ่งบ้างมีใครอยากได้เลขฝันไหมหนึ่งจะบอกว่าคนที่ติดตามหนึ่งมาจะรู้ดีว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยฝัน หนึ่งฝันเนี่ยหนึ่งจะไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ฝันเห็นแบบว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่แต่ถ้าฝันว่าเป็นตัวเลขเมื่อไหร่ฝันเมื่อไหร่อ่ะแล้วมาเล่าให้ฟังน่ะมาตลอดมาทุกรอบและงวดนี้หนึ่งฝันว่าหนึ่งนะคะ ได้ทำการจุดธูปปู่ ฝันนะในฝันว่าหนึ่งทำการจุดธูปปู่ในฝัน ฝันว่าจุดธูปปู่ได้เลขนี้ ฝันว่าจุดธูปปู่ได้เลขเนี่ย แล้วเมื่อวานเนี้ย หนึ่งรำ หนึ่งมาลำ เขาเรียกมาลำถวายปู่หนึ่งได้เลขเนี้ย หนึ่งได้เลขเนี้ย หนึ่งมาลำถวายปู่ได้เลขนี้ เรื่องจริง ใครเป็นสายลากก็ลากนะคะใครเป็นสายวิ่งก็วิ่งใครเป็นสายรูดก็รูด หนึ่งได้ตัวเนี้ย หนึ่งมาลำเมื่อวานหนึ่งได้เลขนี้ย้ำนะอีกรอบหนึ่งเอาใหม่ เดี๋ยวกลับกล้องใหม่ ทุกคน อาจจะยังงง เมื่อวานนี้หนึ่งมาลำหนึ่งได้เลขนี้ หนึ่งให้วิ่งลูดตัวนี้ฟันตัวนี้ ฟันแน่ๆเน้นบน เน้นบนค่ะ เน้น3หางนี้ เน้น3หางนี้ตัวนี้เป็นเลข ที่ไปขอกับเจ้าพ่อเขาใหญ่คือไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ พอดีหนึ่งเดินทางไปตรงนั้นนะคะไปทำบุญนะคะกับผู้ใหญ่ก็เลยได้มีโอกาสไปกราบไหว้ท่านแล้วก็ไปขอพรท่านก็ได้เสี่ยงเซียมซีได้ตัวนี้มานะคะ และหนึ่งฝันในความฝันก็คือฝันว่าจุดธูปปู่ จุดออกมาได้เลขนี้ ใครรอธูปปู่ คนที่อยู่ในกลุ่ม V รอเลยนะคะหรือคนที่ CF สินค้ามาตอนนี้รอได้เลยในกลุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะเก็บห้องนี้แป๊บเดียวค่ะแล้วก็จะทำการจุดธูปแล้วก็จะลงให้ในกลุ่ม